R provincia R abelson roo ยะตหังปะคินิอริยายะชาติยาชาตัวนาปิชานามิสันจิจะปานังชีวิตาวโรวเปตาเตนะสัจเจนะสติเตโหตุโสติิคาภาสะพัชังพวสติสังคาตัวธรรมานังวิจโยตถาวิริยมีติ ปัสสตถิโพชังคาจตถาปเรสัมมาตุเปคขโพชังคาสะเตเตสัพพัาสินามุนินาสัมมาตาคาตาภาวิตาหุริขตาสังวาตนติอภินญายณิพานายะจพุทธิยาเอเตนะสัเจวัจเจนะโสติเต เอโหตุสัพพตาเอกาสมิงสมัยนาโตวโมคัลลานัาจักกาสะปังกิลาเนีทัวิเดติสวาปัวชังเคสะตเทเสยเตจตังอภินันติทวารโมาโมจิงสุตังคเนเอเตนะสัสจวัจเฒนะโสติเตโหตุ สัพพะธาเอกทาธรรมมาราชาปิเครัะเจนาภิปิริตตัวจุนธาเเรนตัญเยวปนาเปตตวานาสาธรังสัมหุติตตวจะอาปาธาธรมหาวุฒาสิทานโสเอเตนะสจวัเจนะสุติเตโหตุสัพพะ पहेना ते चहा पाता तेना विमहे शिना मा का हत गिरे सा वपातानुपातिथा मताङ्गे तेन सा चवाचे न शोधिते हो तु วเมสุตังเอกังสัมยังภะคะวาสาวัติยังวิหารติเจตวันเนอนาทปินดิกาสอารามเมตตะโคภะคะวาภิกขุอามเตสิภิกขวัติพัฒนเตติเต ល្ល្រូស់។់មាម្រាងាងរូសរូវាចមាយអនុខល់មាមន្រ พังพิขเวเทวาสุรัสังขารโมสุปปะพยุนหโวขหสิอัตโคภิขเวสักโกเทวานเมนโทเทเวตาวติงเสอามานเตสิสเจมปริสาเทวานางสังขามาก ตานังอุปปัจใัยาพยังวาช้มพิตรตาตังว่โรนมหังโสวามะเมววตาสมิงสมัยเถชาบข้างอุลโลกัยาธรรมะมังฮิววะเถชับขังอุลโลกัยตังยามพเวสติพยังวาช้มพิตรตา

पयतां यम्भवे सति वा शं वा रो महां सो वासोपहि सति नो चे पचा ปฏิเสธวราชาสัทจัคขังอุนโลกยาทัตวรุณาสเิมวราชาสัทจากทางอุนโลกยาทวรุณาสหิวนเทวราชาสัทจักทางอุนโลกยต่างยามพวิสติพยังวายชามพิตต ังวานมหงโสวาโสิีสติโนเจวุณาสเทวราชาสัทฌามังอุนโลกยาทัตอิสานาสเทวราชาสัทฌามังอุนโลกยาทะอิสานาสหิวเทวราชาสั ຈັກຂ້ u ງຸນໂລກະຍະຕ່າງຍານະວິສສະຕິພະຍັງວາຊັມພິຕັດຕັາໂນມະຫັວະໂສປະສ ตังขวะปนาภิกขเวิสกัสวาเทวนัหมินทัสสะตาจักทางอุนโลกยาตังปชาปฏิสวเทวราชาสะตาจังทังอุนโลกยาตังอวรุณัสสวเทวราชาสะตาจังขางอุนโลกยาตังอิ สานัสวะเทวราชสัักขังอุลกยตังยามปวิสติพยังวาชัมพิตตตังวาโนมหังโสวาโสหิเยธาปิโนปิหิเยตตังกิสสเหตุสักโวหิเพขเวเทวานมิน โทอวิตราโคอวิตโทโซอวิตโมโหพิรุชัมเพอุตราสีปรายีติอาหารจะโคภิกเวเอวังวัฏามิสเจตุมหากางภิกเวอรัญญกะตานังวารุกขมูรกะตานังสุ ปัญญาคารคตานางวาอุปปัจจัยาพยาวาจามิตตตังวาโลมหังโสวามเมวะตัสสมิงสมเยอนุสราญาตอิติพิสุนวาอระหังสัมมาสัมพุทโววิชาจรณะสัมปันโนสุขตัว โลกวิตถูอนุตตรโรปุริสทานมาสาริสัตถะเทวันวันูสานังพุทธโอพระขวาติมมังหิวะพิคเวอนุสระตังยามวิวสติปยามวายชัมพิตตังวโรมหังโซวาโสปะหีสติโนท จมังอนุสรายยาทะอัธรรมังอนุสรายาสวะขาโตภะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะยโกปัจจัตตังเวทิตัพพวิญญูหิติธัมมังิโวภิกขเวอนุ สระต่างยางภวิสติปยังวายชัมพิตตตังวะโรมหังโสวะโสภีสติโนเจธรรมังอนุสรายาทัตตสังธรรมอนุสรายาทัสุปฏิปันโนภะควะโตสาวะกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะ สาวกสังโวยายยปฏิปันโนภะควะตวสาวกสังโวสามีิปฏิปันโนภะคะวะตวสาวกสังโฆญาทิทังจตานิปุริสยุคานิอัตถุริสภวกขลาเอสะภะควะตวสาวกสังโยฆ หุนยโยทักขินยโอัญชลิกรนิโยอนุตตรังปุญญัพเทตังโลกัสสาติสังขังอิโวภิกขเวอนุสรรตังยํภเวสติภยังวาจัมพิตัตตังวาโลมหังโสวาโสปะหิสติตังเก sa hê tu ta tha ka to hi pi ka ve a ra hang sa ma sa m so vi, vi, vi ho a pi ru a cham vi a nu ta ra si a pa ra hi ti i ta ma ho ja pa a tha e ta วุ้นะสัตตอรัญเยรขมูเรวาสุญญาคาเรวเพขโวอนุสเรทสามพุทธทางพยังตุมภะกโนสิญาโนเจพุทธทางสระยาทโลกะเตทังนราสัพังอัตถามังสระยาทนิยานิกังสุเทศ สิตังโนเทตรงมังสรยยัตนิยานิกังสุเทสิตังอัตสังขังสรยยัญญตคุณยักเขตังอนุตตร,รังเอวังพุทธังสรันตนนันธรรมสรังขัญจะเพียกขวอยพยังวะชัมพิตาตตังวะโรมหังสโส My heads are dead. อาทิโลเกศลคุณโัสัจังโสใจยนุตยาเตนะจเจนะกาหามิสัจกิริยมนุตารางอาวาชิตตวะธรรมะพรางสริตวะปูพะเกชิเนสัจพลมวาสายาสัจกิริยมกาสหังสันติปานขาปั ตนาสันติปาธาอวันชนามาธาปิตาชะนีขันตาชาตะเวทาปฏิกรรมสหัสเจกะเตมัยหังมหาปัจจริโตสิกิวัจเจสิโสลสกฤตสานิอุตตะกรมปตวายตาสิกิสาเจนเมสม牟นาติเอสาเมส

ยันทุนิมิตังอวมังคลันจะโยจามนาปุสกุณาสสะโตปาปาคะโหตัวสุปินังอาการตามผุวธานุภาเวนวินาสเมนตุยันทุนิมิตังอวมังคลันจะโยจามนาปุสกุณาสสะโทปาปาคะโห ตัวสุปินังอาการตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมนตุยานตุนิเมตตังอาวมังพลันจะโยจามนาโปสกุณาสสะทวปาปาคะโหตัวสุปินังอาการตังสังฆานุปาเวนะวินาสเมตุ สากัตวาผุวธรัตานังผัวสัทธรรมังวรังมิตังเทวมนุสสานังผุวตเทเสนาโสตินานาสันตุปาตวะสัมเพทุขาอวบัสเมตุเทสากัตวาธรรมรัตานังผัวสัทธรรมังวรังปาริราหูปะส สมณงธรรมะเตเชนาโสตินาสันตุปาทวาสาวเพปพยาวุปปสมตุเตสากัตวาสังคารตะนางโวสถังโหตมังวรังอาหุนายยางปาหุนายยางสังคเตชนาโสตินาาสันตุปาัตวาสาปเพรคา พัวปัสเมนตุเตนะาทิเมสระนังอัญญงพัวตัวเมสระนังวรังเอเตนะสาจวาเชนหัวตุเตชยยังมังคลังนาทิเมสระนังอัญังธรรมโมวเมสระนังวรังเอเตนะสาจวาเชนหัวตุเตชยยังมังคลังนั้น ิเมสรนังอัญญังสังโวเมสรนังวรังเอเตนะสาจวาเจนะหตุเตชยามังคะรังยังเกินจิรัตนะนังโลกเกวิชติวิวิธังผูทุรัตนะพุทัสมาณทิตาสมาสวดทิภวันตุเตยังเกินจิรัตนะนังโลเกวิ ชติวิวิธามุูตรัตตานงธรรมสมงนาจิตตาสมาสุทิภวันตุเตยังกิจิรตนังโลเกีววิชติวิวิธามุูตรัตตานังสังะสมานาจิตตาสมาสุทิภวันตุเต ขาปตาจเนตุขาพยาปตาจเนพระยาโสกปตาจเนโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวะตาจะอัมเหิสัมปตรรงปุญญาสัมปะทานสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทาน นังตัทานตุสัตตายาสีรางราคันตุสัพพทาภาวนาปิรตตาโหณตุคาฉันตุเทวตาคัดตาสัพเพพุทธาบะลปตาปเจกานังใจยังบะลังอรหันตานันจะเต นราคังพันธามิสักพส Titi bisa bakkawa arahan sama sputwe cacaraana samppano sukato kawi tu anu ta purreata masa raataatewamanutsanang dipotoa bakkawat desawakakaa pakkawatan. ตาธรรมมวสันติติโกะปาลิโกเอหิปัสสิโกะโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาผัววิญญูเฮติสุปฏิปันโนภาควาตัวสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภาควาตัวสาวกสังโฆคยะยปฏิปันโน โนะปะคะวะตัวสาวกสังโฆสามีจิปติปันโนะปะคะวะตัวสาวกสังโฆยติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตปุริสปุคละเอเสปะคะวะตัวสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทาคินายโย 안찬이 가라니요 안이 타랑군 야찬탕로타사이 ฮาหุงสหะสัมปิเนมิตาสาวุทานตังครีเมคารังกุทิตโคุรสเสนมารังทานาธิธรรมวิตินาชิตาวามุนินตัวตานเตจสาพวาตุเตเจยมังคลานิมาราติเรกมาปิโยชนชิตาสปลาติ โกวรามปนาลวตมะกามตาทยากรรขันตีสุขันตวิทินาชิตวามุนินตัวตันเตชสาภวตุเตชยมังคะลานินาลาคิริมกัจวรังอาทิมาทบัวต่างทางวาคิจากรรมสันวิวสุทธารุนหันต เมตตามุเสกวิธินาจิตตวามุนินทวตันเตจะสาปวัตุเตชยมังพลานิอุคิตาคามติหาทตสุธารุนันตังทวันติโยชนปทานกุลิมาละวันตังอิทียพิสังกตมโนจิตตวามุนินทวตันเต เจชสาาวตุเตชยมังคลานิการตวานกาตมุตรงมีวคับพินิยาจินใจยทวตวจนาชนะกายมัเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินทวตันเตชสาาวตุเตชยมังคลานิศาสจางวิหา ายะมัติสานจกวาทะเกตุงวาตาปิโรติตามะนังอาภีอนทะปัตังปัญญาปิเตปัจจริโตชิตวามุนินตัวตันเตชะสาปวัตุเตชยังมังกลานินันตัวปนันทะกุจักังวิภุทังมหิติมปุตเตนะเทระปุจักเ นัตธรรมะปันตัวอิตัวปเิสวิทินาชิตตวามุนินตัวตันเตจะสาภพวตุเตจยมังคะลานิทุคาธิติปูชเคนสุทาทหาทรงพรามังวิสุตติชุติเมติภกาพิธานังยานางคะเตนวิทินาชิตตวามุนี ตัวตันเตชะสาปวัตุเตชะยมังคลานิเอตาปิปัวตชะยมังคลาอาตคาทายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมาตันเตหิตวานเนกวิวิธานิจุปาตวานิโมขังสุขังอติขามายยนโรวสปัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตายสัพปานินางภูเรตวาปารมีสัพพาปตัวสัมพัวทิมุตมังเฮเทนะสัจวะเจนะหัวตุเตจยมังคลังชจยานตัวกัวจิยามูเรสักยานังนันทิวัตโน เทวันตวังวิเยโยโหหิเชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปตะวิปุคะเลอภิเสเกสะพะปุทานังอาคัปปตัวปมวตติสุนคาตังสุมันคลังสุปาคาตังสุหติตังสุขโนสุโมห तो च सुयेतां ब्रह्मचारिषु पथाखिनां कायकं वाचा कामं वा पथाखिनां पथाखिनां मनोकामं पनिपथाखिना पथाखिनानि ภวตุนสามพมังคลังราคันตุสามปเทวตาสามปภูณทานุภาเวนัสธาโสติภวันตุเตภวันวตุสามพมังคลังรางคานตุสามปเทวตาสามปธรรมานุ ภาเวนสัตยส่วนทิมาวนตุเตมาวนตุสามพมังคลังรังคันตุสามปเทวติสามปสังคัน